ก็นี่แหละก็คือลูค้างเงียบรถขายของก็เงียบพึงเจอนี่แหละก็ลําบากอยู่นะตกงานโควิดรอบแรกรอบสองรอบนี้แย่สุดๆเลยค่ะมาช่วยแม่ขายของลูกค้าก็ไม่มีทุกคนกลัวกันหมดโควิดจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนแล้วเราจะใช้ชีวิตต่อ,อยังไงจากคําถามที่ถามว่าเมื่อบ้านเมืองของเราตกอยู่ในภาวะวิกฤตการใช้ชีวิตของทุกคนได้เปลี่ยนไปแล้วเรา จะทำยังไงเพื่อดำเนินชีวิตให้ผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้การจะใช้ชีวิตในสถานการณ์นี้เราต้องใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจปรับหลักคิดในการดำเนินชีวิตเพื่อต่อสู้กับไวรัสด้วยการใช้วิถีใหม่ New Normal การล้างมือบ่อยๆสวมใส่หน้ากากอนามัยกลายเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักแล้วหรือที่เรียกว่านิวนอร์ม l ลนะคะการปรับตัวในสภาวะนี้อาจไม่ใช่แค่ชั่วคราวแต่เราจะต้องปรับตัวใช้ชีวิตจนกว่าโควิดจะหมดไป ซึ่งคาดว่าจะกินระยะเวลายาวนานเมื่อเราเข้าใจการใช้ชีวิตแบบ New Normal ในการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมเพื่อลดเชื้อเราก็ต้องดำรงชีพด้วยการหารายได้ที่ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสภาวะปัจจุบันด้วยการเรียนรู้ที่จะใช้ระบบออนไลน์หาความรู้ต่างๆและโอกาสจากโลกออนไลน์ที่มีไม่จำกัดมองหาอาชีพที่2และส โดยคำนึงถึงอาชีพที่อยู่รอดในวิถี new normal อย่างผมยังไม่ได้อามาหากินเลยอย่าเพิ่งท้อกันดีกว่าช่วยตัวเองก่อนดูแลตัวเองก่อนต้องเตรียมใจรับมันซะว่านี <c oughs> ่แหละขึ้นได้มันต้องมีลงได้ดบริษัททัวต้องการรายได้ต่อวันขอให้สู้ถึงที่สุดปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานด้วย work from home ที่สำคัญต้องไม่ลืมการใช้ชีวิตในสังคมแบบ social distancing ให้ห่างไกลาจากไวรัส ปลอดภัยทั้งตัวเองและคนในครอบครัวออโดยปกติก็จะมีแอลกอฮอล์ติดตัวอยู่นะครับแมสทุกวันค่ะถ้าอยู่ในพื้นที่จำกัดก็จะพยายามแบบหา,าไม่ได้ไปทางานออฟฟิศเราทางานอยู่บ้านเราก็ทําทําให้เต็มความสามารถของเราใช้ความสามารถของเราให้เต็มที่อยู่ที่บ้านเลยครับให้สถานก,การณ์มันเคลียร์ก่อนให้มันโอเคก่อนไม่ทําให้การยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องลดลงอย่างแน่นอนตรวจสอบทุกข่าวและข้อมูลให้ถูกต้องเพื่อการปฏิบัติตัว และการรักษาตัวเองในสภาวะนี้การต่อสู้ครั้งนี้อาจกินเวลาน,านานกว่าที่คิดเราจึงต้องเริ่มจากการยืนหยัดด้วยตนเองเราทุกคนต้องต่อสู้เพื่อดำเนินชีวิตต่อไปอาจมีบางช่วงเวลาที่ต้องผ่านความลำบากแต่หากเราร่วมกันสู้เราจะมองเห็นแสงสว่างที่อยู่ไม่ไกลขอเพียงร่วมแรงร่วมใจด้วยการร่วมมือในทุกภาคส่วนที่สุดแล้ว เราจะฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน